สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบัวก็สิเฮ็ดงานคือเก่าเด้อจ้า ก็คือขัดห้องน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็วันอังคารเนาะสาวบัวก็จะได้ขัดห้องน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็ทำการขัดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง งานคือเงินเงินคืองานจ้าพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้เงินจ้า สาวบัวก็เฮ็ดเนาะเฮ็ดเรื่อยๆจ้าพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดขัดขัดขัดถูๆจ้าพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งก็ อ่าเป็นวันอังคารเนาะจะขัดทุกวันอังคารถ้าว่าบ่มีแบบอ่าภารกิจอย่างอื่นเนาะก็จะได้เฮ็ดตรงตามที่นายเพิ่นเขียนไว้กำหนดไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็ทำการขัดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดไปขัดขัดถูถูจ้าพ่อแม่พี่น้องต้องให้สะอาดเนาะถ้าบ่สะอาดก็ บ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะต้องขัดให้สะอาดสะอาด สาวบัวก็ทำการขัดอย่างกระหน่ำเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขัดขัดถูถูตามภาษาสาวบัวพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็เฮ็ด อ่า งานบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องประมาณสี่ปีแล้วก็ อ่าพอจะถนัดบ้างอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดก็ได้บางครั้งก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างแต่ก็ อาจจะพยายามเนาะพยายามเฮ็ดให้มันแบบดีที่สุดนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง การเฮ็ดงานเฮ็ดการก็ได้เนาะ สาวบัวขัดไปเรื่อยๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกก็ร้อนก็ร้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ในห้องน้ำปิดประตูเนาะสาวบัวก็จะ ร้อนมื้อนี้ก็ครึ้มร้อนเหมือนคือฝนสิตกนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ขัดร้อนก็ต้องเฮ็ดจ้าพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากมันเป็นหน้าที่ของเราเนาะถ้าเราบ่เฮ็ดมันก็จะบ่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็จำเป็นที่จะต้องได้เฮ็ดนั่นเองเนาะ ห้องน้ำก็จะมีประมาณสี่ห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้อยๆเนาะห้องของน้องแต่จะมีห้องใหญ่เนาะห้องนายเพิ่นก็ห้องนายผู้ใหญ่เพิ่นก็จะแบบใหญ่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนั้นสาวบัวก็บ่ได้ถ่ายเนาะ สาวบัวก็จะถ่ายแค่ห้องน้อยให้เบิ่งห้องเดียวนี่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องแค่ห้องเดียวนี่สาวบัวก็ถ่าย ค่อนข้างนานอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากกว่าจะขัดแล้วเนาะ มันก็ค่อนข้างใช้เวลาหลายนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง ขัดๆถูๆต้องเอาแป้งแบบถูตามซอกตามมุมมันนำเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบ อ่าจั่งใดอะฝุ่นเนาะฝุ่นมันเกาะอยู่ในแบบ ข้างอ่าหลืบๆอะพี่น้องหลืบๆตามกระเบื้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะต้องขัดถ้าบ่ขัดมันก็จะบ่ออกมันก็จะติดอยู่นั่นนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวบัวก็ขัดๆถูๆให้ทั่วๆเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เหือแตกเหือแตนเนื่องจากมันร้อนนั่นเอง <laughs> ขัดๆถูๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เข้าไปจ้ะ งานสาวบัวก็จะประมาณนี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง งานมื้อนี้ก็จะหลายแหน่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดนี่เฮ็ดหั้นเนาะ เพื่อสิได้ขัดกับมื้อนี้ ขึ้นไปขัดก็สิบเอ็ดโมงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปกติสิบโมงสาวบัวก็ขึ้นแล้ว แต่ว่าเฮ็ดข้างนอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดนี่เฮ็ดหั้นมันหลายอย่างก็ขึ้นมื้อนี้ช้าแหน่ ขึ้นไปขัดห้องน้ำก็สิบเอ็ดโมงจ้าพ่อแม่พี่น้องจั่งได้ขึ้นไปขัดนั่นเองเนาะ สาวบัวก็จะรีวิวให้เบิ่งเนาะ งานสาวบัวก็ได้ ขัดๆถูๆเนาะ ขัดให้สะอาดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง เจ็บแขนอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้อง ขัดหลายก็ได้ <laughs> แต่ละมื้อก็จะมีแบบ อ่า เสริมๆมาเนาะ แต่ละอย่างเนาะทุกคนก็จะบ่คือกันเนาะแต่ละมื้อ บางมื้อก็สาวบัวจะเฮ็ด อ่า กวาดบ้านถูบ้านเก็บอือมาให้ข้าวหมา อ่า แล้วก็เฮ็ดนี่เฮ็ดหั้นหลายอย่างเติบอยู่จ้า แล้วก็ อ่า รีดผ้าบางวันก็ได้เนาะ บ่ได้ขัดห้องน้ำ แต่ถ้ามื้อใดขัดห้องน้ำก็บ่ได้รีดผ้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากขัดห้องน้ำมันก็ค่อนข้างใช้เวลานานนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวบัวก็บ่ได้รีดผ้าก็จะหยุดรีดผ้าไว้เนาะ ก็ไปรีดมื้อที่บ่ได้ อ่า ขัดห้องน้ำ มื้อที่บ่ได้ อ่า เฮ็ดแบบที่ว่าของงานหลายหลายอะพ่อแม่พี่น้อง เออ ก็จะไปทยอย อ่า รีดผ้าอีกรอบนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าจะเฮ็ดพร้อมกันเลยมันก็จะบ่ไหวเนาะ เวลามันก็จะเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แค่สาวบัวขัดห้องน้ำมันก็กินเวลาค่อนข้างไปหลายเนาะ รวมรวมทั้งหมดเวลาขัดห้องน้ำก็ ทั้งห้องสาวบัวนำเนาะ ของนายเพิ่นนำสามห้อง ของสาวบัวห้องหนึ่งก็เป็นสี่ห้องเนาะ รวมรวมก็ประมาณเกือบเกือบสามสี่ชั่วโมงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อสิแล้วเนาะ ห้องหนึ่งก็เกือบเกือบชั่วโมงจ้า ขัดห้องหนึ่งเนาะ เพื่อจะแล้ว เพราะว่า อ่า มันต้อง อ่า ขัดแล้วก็เช็ด เช็ดแล้วก็ อ่า ถูในห้องใกล้ใกล้ชักโครกที่จะนั่งอึเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาแบบ อ่า มาถูเนาะ สาวบัวก็มีถ่ายให้เบิ่งอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็รับชมเบิ่ง อ่า ที่สาวบัวเฮ็ดงานเฮ็ดการนี่ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขัดขัดถูถูไปให้มันทั่วจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตามหลืบเนาะ ขนาดสาวบัวแบบขัดว่าแรงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยังมันแบบยังมีดำดำอยู่เนาะ เนื่องจาก อ่า ใช้ตลอดมันก็จะคราบมันก็จะบ่ค่อยออกปานใดนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ อ่า น้ำยาขัดห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องมันเบิดเนาะ ก็ใช้ อ่า เอล ซี น้ำยาถูพื้นขัดแทนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็สามารถขัดได้แต่ก็อาจจะบ่ อ่า บ่สะอาดหรือบ่ออกส่ำน้ำยาขัดห้องน้ำโดยเฉพาะนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะบอกนายเพิ่นให้นายเพิ่นซื้อ สาวบัวก็บ่ได้บอกเนาะ ลืมบอก แต่ก็ถ้าว่าฉุกเฉินนายเพิ่นก็ให้ใช้น้ำยา อ่า ถูพื้นเป็น เอ โอ ซี ใช้สามารถใช้ได้นั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวบัวก็นำมาใช้ได้ มันก็ขัดได้อยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากมันก็เป็นแบบ อ่า ขัดกระเบื้องคือกันนั่นเองเนาะพี่น้อง น้ำยา น้ำยาถูพื้นก็จะแบบถูถูกระเบื้องเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถูแบบพื้นอิหยังเป็นกระเบื้องก็จะคล้ายๆกันนั่นเองเนาะ สาวบัวก็ล้างๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ได้ขัดแล้วเราก็จะทำการล้างเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ล้าง อ่า ที่ขัดฟองให้มันออกเนาะ มันก็จะเป็นฟอง สาวบัว อ่า ใส่น้ำยาแล้วเนาะ ราดน้ำใส่น้ำยาแล้วสาวบัวก็จะเอาน้ำเหลือไว้แล้วก็เอาผงซักฟอกใส่ อ่า ลงไปอีกเพื่อจะทำให้แบบ ทำให้การขัดมันจะลื่นนั่นเองเนาะพี่น้อง มันจะแบบขัดบ่ฝืด มันจะขัดง่ายเนาะ เวลาใส่ผงซักฟอกลงไปนิดหนึ่งในน้ำ เอาน้ำที่เหลือไว้ในถังอีกทีนั่นเองเนาะ สาวบัวก็จะเฮ็ดประมาณนี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มันก็สะอาดอยู่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากสาวบัวก็ขัดแบบนี้ทุกครั้งเนาะ ก็จะเฮ็ดแบบนี้ทุกครั้ง แต่ว่ามื้อนี้ก็น้ำยามันเบิดแหน่เนาะ ก็บ่เป็นหยังจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ สาวบัวก็ทำการล้างๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ล้างไปเรื่อยๆ น้ำก็จะกระเด็นใส่โทรศัพท์บ้าง อิหยังบ้างเนาะ ก็อย่ามันล่ะจ้ะ <laughs> บ่สนใจแหละจ้ะ เนื่องจากร้อนเนาะ ร้อนนำ เพราะว่า อ่า ขัดๆแล้วก็จะให้เบิ่งเนาะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง ล้างก็จะสะอาดประมาณนี้ล่ะจ้ะ แต่ก็ยังบ่แล้วเนาะ สาวบัวก็จะทำการเช็ด ล้างแล้วสาวบัวก็จะทำการเช็ดตามขอบตามกระจกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวจะเช็ด สาวบัวขอล้างอันนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวบัวถึงจะเช็ดนั่นเองเนาะ ก็ล้างให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเช็ดทีเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาผ้าเช็ดนี่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ง่ายๆ <laughs> นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง กับตอนนี้กำลังเช็ดอยู่จ้า เช็ดๆถูๆเนาะ ให้มันสะอาดห้องน้ำเพิ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง งานสาวบัวก็เฮ็ดแต่ละมื้อก็จะแตกต่างกันไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง บางมื้อก็งานก็บ่หลายมาก บางมื้อก็ค่อนข้างหลายพ่อแม่พี่น้อง เพื่อจะเฮ็ดแล้วก็ อ่า เมื่อยเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็มันเป็นหน้าที่เนาะ แม่บ้านเราก็ต้อง อ่า เฮ็ดแบบนี้อยู่แล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเราบ่เฮ็ดเราก็จะบ่ได้เงินนั่นเองเนาะ เรามาหาเงินเราก็ต้องหาเฮ็ดงานเฮ็ดการหาเงินนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง เราบ่ได้แม่นสิมานั่งเล่นเนาะ ถ้ามานั่งเล่นเราก็จะบ่ได้เงินนั่นเองเนาะ ก็ต้อง อ่า พยายามขยันทำมาหากินจ้ะพ่อแม่พี่น้อง การทำมาหากินเรา อ่า ได้เงินฝากให้พ่อให้แม่ก็พ่อแม่ก็จะสะ สบายขึ้นนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวบัวก็จะทำการถูจ้าพ่อแม่พี่น้อง ถูพื้นให้มันแห้งเนาะในห้องนั่งอ่าอึนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถูมันแห้งเนื่องจาก อ่าสาวบัวตอนมาแรกๆสาวบัวบ่ได้ถูเนาะนายเพิ่นว่าเออมันแฉะมันบ่ได้เนาะต้องอ่าเอาไม้ถูมาถูเพิ่นว่าสาวบัวก็เอาไม้ถูมาถูนั่นเองเนาะให้มันแห้งนั่นเองนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ถูๆให้มันแห้งเนื่องจากเวลา อ่านายเพิ่นเข้าห้องน้ำมันก็จะบ่บ่ลื่นนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จะบ่เฮ็ดให้ลื่นบ่ให้แฉะนั่นเองเนาะ ก็จะถูก็จะประมาณประมาณนี้จ้าพ่อแม่พี่น้องนี่สาวบัวก็เฮ็ดอ่าขัดแล้วก็ถูเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้สาวบัวก็จะหยุดไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าพ่อพี่น้องสาวบัวก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปสาวบัวต่อๆไปสบายดี สวัสดีจ้า